สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เปิดภาพลับแตงโม นิดาบนเรือสปีดโบ๊ทชาวเน็ตหลุดโฟกัสจับโป๊ะหลายจุด ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพลับที่ไม่เคยเผยที่ไหนมาก่อนซึ่งเป็นภาพหญิงสาวใส่ชุดคล้ายแตงโม นิดายืนอยู่บนเรือสปีดโบ๊ทพร้อมกับจับผิดหลายจุดว่าหญิงสาวในภาพบนเรือดังกล่าวใช่แตงโมจริงหรือไม่หรือเป็นเพียงการเรียกกระแสสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมาโดยชาวเน็ตได้มีการโฟกัสจับผิดชุดแตงโมหลายจุดคือ 1. สายเสื้อบิด 2. ความย้วยความไม่แนบพอดีตัว 3. ขอบกระโปรงขาวส่วนเอวด้านบนแคบกับกว้างต่างกันชัดมาก 4. ความบางของกระโปรงขาวบางทะลุปรุโปรงกับบางฝ้าพรางตาซึ่งหลายคนมองว่าอาจจะเป็นการปลอมนำมาเพื่อใส่ร้ายแตงโมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ